สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องของครู คลิปที่แล้วเราก็คุยกันไปแล้วในเรื่องของเด็กไม่ยอมไปโรงเรียนสำหรับของระดับอนุบาลก็จะเห็นว่าการที่เด็กไม่ยอมไปโรงเรียนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรียนเยอะไปนะคะไม่ค่อยได้เล่น แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเล่นกับเพื่อน คุณครูก็อาจจะแบบดุนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเด็กไม่ยอมไปโรงเรียนในระดับประถมศึกษานะคะโดยเฉพาะช่วงชั้นของป หนึ่ง กับป สอง เพราะว่าเด็กเริ่มเปลี่ยนจากอนุบาลต้องมีการปรับตัวในระดับป หนึ่ง จากได้เล่นเยอะๆก็อาจจะเป็นเรื่องของการนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้นั่งเรียนหนังสือที่มีการนั่งที่นานขึ้นแล้วก็ได้เรียนเนื้อหามากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆในระดับประถมหนึ่งนะคะหรือป หนึ่งเนี่ยก็จะต้องมีการปรับตัวมากกว่าปกตินะคะค่ะเมื่อเด็กมีการปรับตัวเด็กก็อาจจะเกิดการเบื่อหน่ายที่วันๆก็แต่เขียนหนังสือเรียนหนังสือจดบนกระดานกิจกรรมก็น้อยลงกว่าในระดับอนุบาลในระดับป หนึ่ง คุณครูอาจจะต้องเป็นกิจกรรมการเรียนรู้มากกว่าการมานั่งเขียนนั่งจดกันตลอดนะคะก็จะทำให้เด็กมีความรู้สึกว่าเออสนุกกับการเรียนมากกว่าที่จะต้องมานั่งเรียนจดบันทึกจดบนกระดานอ่านตามหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะเมื่อคุณครูทราบแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการของการเรียนการสอนให้เด็กมีความรู้สึกว่าเรียนหนังสือแล้วสนุกและมีความสุขนะคะก็จะทำให้เด็กอยากมาโรงเรียนมากขึ้นในเรื่องของเนื้อหาในระดับประถมป หนึ่ง ป สอง นะคะก็อาจจะยากขึ้นนะคะเราจะต้องมีการเรียนรู้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะก็จะมีเด็กอีกหลายๆคนนะคะที่เรียนรู้ช้าหรือไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่คุณครูพูดหรือคุณครูอธิบายการเรียนรู้ของเด็กเหล่านี้นะคะก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการที่เด็กไม่อยากจะมาโรงเรียนก็ได้นะคะก็จะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เด็กๆไม่ชอบไปโรงเรียนเพราะว่าเรียนไม่เข้าใจเรียนไม่รู้เรื่องอย่างนี้เป็นต้นนะคะคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณครูละค่ะว่าจะทำยังไงที่จะจูงใจให้เด็กๆสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะคะคุณครูก็อาจจะใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการทำแผนการสอนรายบุคคลนะคะแผนการศึกษารายบุคคลที่ที่เราเรียกว่าทำแผน IEP นั่นเองนะคะก็วางแผนการเรียนรู้ให้กับเด็กๆที่แตกต่างไปจากเด็กๆทั่วๆไปบ้างนะคะเช่นคุณครูอาจจะกำหนดวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายเป้าหมายว่าจะให้เด็กเรียนรู้แค่ไหนมาตรฐานตัวชี้วัดจะประมาณไหนเช่นกรณีเด็กที่ยังมีพื้นฐานที่ยังไม่ค่อยดีสมมติในวิชาภาษาไทยเด็กจำตัวกอไก่ไม่ได้นะคะยังไม่รู้จักสระแล้วคุณครูมาสอนพร้อมกันในชั้นเรียนเด็กหลายๆคนอาจจะเรียนรู้ทันตามที่คุณครูสอนแต่อาจจะมีเด็กบางคนนะคะไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทันเพื่อนได้นะคะตรงนี้ก็จะทำให้ตัวเด็กเองเนี่ยมีความรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่อยากมาเรียนหนังสือ คุณครูก็อาจจะมีการลดตัวชี้วัดนิดนึงนะคะอาจจะลดปริมาณหรือคุณภาพของตัวชี้วัดอันนั้นลงจากเด็กปกติโดยทั่วไปเช่นสมมติว่าในระดับของเด็กป หนึ่ง เด็กจะต้องอ่านผสมคำผสมสระได้หลายๆคำแล้วอ่าสมมุติว่าจะต้องอ่านผสมสระได้อย่างน้อย ยี่สิบ สระของเด็กที่เรียนรู้ช้าหรือเรียนไม่ทันเพื่อนเนี่ยอาจจะลดลงเหลือแค่ สิบถึงสิบห้า สระก็ได้นะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือในระดับของป สอง ป สอง นี่เด็กอาจจะต้องเริ่มเรียนรู้เรื่องของสระลดรูปเปลี่ยนรูปนะคะมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตราในกรณีเด็กที่เรียนรู้ช้านะคะเราก็ทำเขียนแผนการสอนรายบุคคลขึ้นมาเราก็อาจจะให้เด็กเรียนรู้เรื่องของสระลดรูปเปลี่ยนรูปแต่อาจจะไม่เต็มรูปแบบเพราะมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าสระเราก็อาจจะให้เรียนเทอมหนึ่ง สามสระเทอมสองอีกสองสระอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะว่าถ้าในเด็กปกติทั่วไปนี่เราจะเรียนทีเดียวเลยเทอมเดียวนะคะแล้วก็เรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะคุณครูก็อาจจะเขียนแผนการศึกษารายบุคคลนะคะว่าสำหรับเด็กคนนี้อาจจะเรียนรู้เฉพาะตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและส่วนไม่ตรงตามมาตราก็ดูที่ความสามารถของเด็กแต่ละคนแต่ถ้าสามารถเรียนรู้ได้ก็อาจจะแบ่งเป็นสองเทอมนะคะแต่ถ้าเรียนรู้ไม่ได้หรือว่าเรียนรู้ช้ากว่าปกติหน่อยนึงคุณครูก็อาจจะเอาแค่ให้เรียนรู้แค่ตัวสะกดตรงตามมาตราแปดมาตราก็พอไม่ตรงก็อาจจะไปเรียนต่อป สาม อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้จะเป็นวิธีการเขียนแผนการสอนรายบุคคลนะคะคือลดตัวชี้วัดมาตรฐานของแต่ละระดับชั้นเรียนลงนะคะซึ่งเป็นแผนซึ่งแตกต่างจากเด็กปกติโดยทั่วไปนะคะสำหรับการเรียนการสอนการจัดการเรียนการสอนนั้นคุณครูก็อาจจะให้เรียนรวมไปก่อนและในขณะเดียวกันเมื่อสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้เด็กจดหรือเด็กเขียนหรือทำกิจกรรมก็ให้เด็กปกติโดยทั่วไปก็ทำไปสำหรับนักเรียนที่เรียนช้านะคะหรือเรียนไม่ทันเพื่อนคุณครูก็อาจจะกลับมาสอนเขาอีกทีนึงเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นในระดับของเด็กที่อยู่ป หนึ่ง ป สอง มันจะต้องเขียนได้แล้วแต่เด็กบางคนอาจจะเขียนช้าเขียนไม่ทันจดไม่ทันบนกระดานคุณครูอาจจะใช้ระบบขอให้ยืมสมุดเพื่อนไปจดต่อที่บ้านและให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลเป็นพิเศษที่บ้านทำให้ทันเพื่อนเขียนจดงานให้ทันเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ถ้าเรียนรู้ในชั้นเรียนแล้วเรียนไม่ทันเพื่อนก็เอาเท่าที่เด็กสามารถเรียนได้แล้วให้การบ้านอาจจะแตกต่างจากเด็กปกติโดยทั่วไปนะคะอาจจะแตกต่างจากเพื่อนๆหน่อยนึงนะจำนวนปริมาณอาจจะน้อยลงนะคะแล้วอาจจะมีโน้ตถึงคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่บ้านว่าช่วยกรุณาทบทวนเรื่องนี้ซ้ำๆนิดนึงนะคะแล้วก็ช่วยอธิบายให้เด็กเกิดความเข้าใจมากขึ้นเพื่อที่น้องเนี่ยเขาจะได้มาเรียนในโรงเรียนได้แล้วจะไม่เบื่อการเรียนนะคะคุณครูก็อาจจะใช้เวลามากขึ้นสำหรับเด็กเหล่านี้ในการที่จะจ้ำจี้จ้ำไชอธิบายสอนหรือจัดกิจกรรมเพิ่มเติมให้กับเขานะคะครูพรมีวิธีการที่น่าสนใจของหลายๆโรงเรียนมาแบ่งปันนะคะอันดับแรกก็คืออาจจะให้เด็กเรียนเก่งหรืออ่านหนังสือเก่งมา สอนอ่านหนังสือกับเพื่อนที่ไม่เก่งในช่วงกลางวันก็ได้หรือในช่วงเลิกเรียนหรือช่วงพักอะไรเงี้ยนะคะแล้วแต่เด็กจะจัดเวลาสักประมาณห้านาทีไม่เกินสิบนาทีอะค่ะแค่นี้ครูพรคิดว่าน่าจะดีถ้าทำทุกวันทุกวันนะคะเด็กก็จะมีพัฒนาการทางด้านการเรียนการเขียนการอ่านดีขึ้นนะคะหรือว่าการคิดเลขได้ดีขึ้นเด็กที่เก่งก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถที่จะช่วยเพื่อนๆที่ด้อยกว่าตัวเองนะคะส่วนเด็กที่ไม่เก่งไม่ทันเพื่อนก็จะสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะคะหรือในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะคะปกติการเรียนการสอนคุณครูเขาก็อาจจะให้จับกลุ่มกันเพื่อที่จะทำงานหรือทำกิจกรรมเด็กที่เรียนรู้ช้าก็ไม่มีเพื่อนๆอยากให้เข้ากลุ่มใช่ไหมคะและที่คุณครูก็อาจจะเสนอเงื่อนไขพิเศษให้กับเพื่อนๆว่าถ้าใครนำเด็กที่ไม่ค่อยเก่งหรือไม่ทันเพื่อนเข้ากลุ่มด้วยก็อาจจะได้คะแนนพิเศษเพิ่มหนึ่งคะแนนหรือสองคะแนนอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะทำให้เพื่อนๆอยากจะนำเพื่อนที่ไม่เก่งนะคะเข้ามาร่วมกลุ่มได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่คุณครูในโรงเรียนหลายๆโรงเรียนทำกันซึ่งเป็นวิธีการที่น่ารักมากเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยให้เด็กที่เรียนหนังสือไม่ทันเพื่อนหรือเรียนรู้ช้ากว่าเพื่อนๆได้มีความสุขมากขึ้นแล้วก็รักเพื่อนมากขึ้นรักคุณครูมากขึ้นนะคะได้รับความเห็นอกเห็นใจได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะได้รับกำลังใจจากคุณครูให้มีความรู้สึกว่าอยากมาโรงเรียนอยากทำให้ตัวเองเรียนรู้อยากให้ตัวเองเก่งขึ้นเรียนรู้ได้ดีขึ้นอันนี้เป็นต้นนะคะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะเด็กๆพวกนี้ก็จะมีแทรกมาอยู่ในระดับของเด็กนักเรียนทั่วไปซึ่งเขาเหล่านี้ก็ไม่ใช่เด็กพิเศษหรือเด็กพิการก็ได้นะคะก็อาจจะเป็นเด็กปกติทั่วไปแต่ระดับของการเรียนรู้อาจจะแตกต่างจากเพื่อนในชั้นเรียนตรงนี้ก็จะเป็นอันนึงนะคะเป็นวิธีการหนึ่งที่อาจจะช่วยทำให้คุณครูช่วยเด็กเหล่านี้มีความสุขในการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้และอยากมาโรงเรียนด้วยนะคะ ค่ะถ้าเด็กเหล่านี้ได้รับความสนใจจากคุณครูในระดับป หนึ่ง ป สอง ป สาม อย่างดีมาต่อเนื่องนะคะทั้งสามระดับชั้นก็จะทำให้เด็กปรับตัวและสามารถจะมีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นและนอกจากนี้ก็ประสานควบคู่ไปกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะว่าน้องเขามีผลการเรียนหรือมีวิธีการเรียนหรือว่ามีการเรียนรู้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ช่วยน้องเขาในเรื่องของการอ่านการเขียนการคิดเลขการพูดอะไรเงี้ยนะคะก็จะช่วยทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีในเรื่องของการเรียนรู้มีพัฒนาการที่ดีในเรื่องของสังคมมีพัฒนาการที่ดีในเรื่องของการปรับตัวเองนะคะที่จะอยู่เรียนรู้ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุขนะคะคุณครูต้องอย่าลืมว่าเด็กๆเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญอยู่ในชั้นเรียนเช่นกันนะคะอย่าให้เขามีความรู้สึกว่าเขาแค่มีที่นั่งหรือมีที่ยืนอยู่ในชั้นเรียนอยู่ในโรงเรียนต้องช่วยเขาให้มีความรู้สึกว่าเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทันและสามารถที่จะเรียนรู้ได้เช่นเดียวกับเพื่อนๆถึงแม้จะช้านิดช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรทุกคนต่างก็ให้ความใส่ใจ ให้กำลังใจนะคะเพื่อที่จะให้ตัวเขาเองเนี่ยได้พัฒนาตัวเองให้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขนะคะคุณครูก็จะมีความสุขด้วยเมื่อเห็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยรักกันช่วยเหลือกันแล้วก็มีพัฒนาการการเรียนที่ดีขึ้นใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูพรก็คงไว้แค่นี้นะคะถ้าหากว่ามีเรื่องราวหรือว่ามีคำถามก็สามารถที่จะเขียนไว้ที่ช่วงของข้อคิดเห็นได้นะคะแต่ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่อาจจะให้ประโยชน์กับคนอื่นๆที่ไม่ได้ดูก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ให้ครูพรด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ